สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง forteacher ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาฝึกทำน้อง ป๊อปอัพ น่ารักน่ารักแบบนี้กันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เข้าไปที่โปรแกรม Keynote ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ไปที่ปุ่มบวกเนาะ เพื่อที่เราจะได้สร้างชิ้นงานนะคะ เลือกชุดรูปแบบค่ะ เมื่อขึ้นมาแบบนี้แล้วเนาะ ให้ไปเลือกที่สีขาวเนาะ จากนั้นนะคะ ก็รอให้เขาเนี่ยขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการลบแท็กข้อความออกก่อนเนาะ เวลาที่เราจะตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ให้ไปที่จุดสามจุดตรงมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกตั้งค่าเอกสารเนาะ ทีนี้ให้เลือกที่ขนาดสไลด์นะคะ เราจะทำเป็นขนาด เอ สี่ แนวตั้งเนี่ย เราจะต้องไปกำหนดเองเนาะ ความกว้างนะคะ เราจะเลือกเป็น สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ความสูงเนาะ จะเลือกเป็น สองเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ กดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วเราก็จะได้ขนาด เอ สี่ แนวตั้งแบบนี้ มาเข้าสู่ขั้นตอนการทำชิ้นงานนะคะ ให้ทุกคนไปที่ปุ่มบวกตรงนี้นะคะ จากนั้นนะให้เลือกตรงที่รูปเลขาคณิตตรงนี้นะคะ เลือกรูปสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็ทำการขยายนะคะ ทุกคนจะสังเกตไหมว่าตรงขอบเนี่ย เราสามารถทำให้เขาโค้งมนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ส่วนขนาดเนาะ ขนาดเนี่ย แล้วแต่เลยว่าทุกคนจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนพื้นหลังเนาะ ให้ไปที่รูปแปรงอ่ะ จากนั้นเลือกคำว่าลักษณะนะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าเติมเนาะ อ่ะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นรูปภาพนะคะ ให้ไปที่คำว่าภาพนะคะ จากนั้นเลือกคำว่าเปลี่ยนภาพ แล้วก็เลือกรูปภาพ อ่ะ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่เราได้ทำการเซฟไว้แล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะไปทำการเพิ่มขอบเส้นขอบให้เขานะคะ โดยที่ไปเปิดตรงเส้นขอบนะ แล้วก็ไปเพิ่มขนาดเส้นขอบให้เขานิดนึง เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการมองเห็นนะคะ แบบนี้แล้วให้ทุกคนคัดลอกไปเลยจ้า เพื่อที่จะได้ง่ายนะคะ ได้ไม่ต้องไปทำรูปใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็วางเนาะ จัดเรียงเขาให้มีขนาดที่เท่ากันแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ในรูปต่อไปเนาะ เราก็จะทำการวางอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ในรอบนี้เนาะ เราจะทำการลดขนาดเขา ลดขนาดความสูงเขาลงนะคะ ต่อไปทำการวางอีกหนึ่งรูปนะคะ เพื่อที่จะใช้เป็นส่วนที่แปะกาวเนาะ อันนี้เนาะ เราก็ลดขนาดลงมาให้มันเป็นเส้น อ่า เป็นกรอบที่เล็กๆเท่านี้นะคะ เพราะว่าส่วนที่แปะกาวเราไม่ต้องใช้ส่วนใหญ่ เมื่อได้แบบนี้แล้วเนาะ ให้ทุกคนไปที่ อ่า รูปบวกอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่วงกลมเนาะ ทำการขยายวงกลมนะ ให้มันได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะไปเปลี่ยนนะคะ พื้นหลังของวงกลม ให้ไปที่รูปแปรงนะ จากนั้นไปที่เติมเหมือนเดิมนะคะ เราจะไปเปลี่ยนเป็นรูปภาพเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็ไปเลือกรูปภาพเหมือนเดิมนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ไปเพิ่มเส้นขอบให้เขาเหมือนเดิม แต่ทีนี้เส้นขอบเนี่ยเราจะเปลี่ยนสีเส้น อ่า เราจะเปลี่ยนลักษณะของเส้นเนาะ อ่า ทีนี้จะขอเลือกเป็น ลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ไปทำการเปลี่ยนสีขอบของเส้นด้วยนะคะ เพิ่มขนาดให้มันเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราจะทำการเพิ่มรูปภาพไปที่ปุ่มบวกไปที่รูปภาพนะคะ จากนั้นก็ไปเลือกรูปที่เราต้องการที่จะใส่นะคะ ทุกคนสังเกตไหมว่ารูปภาพเราเนี่ยจะเป็นรูปสองรูป แต่เราอยากได้แค่รูปเดียวเราก็ไปที่แปรงนะคะ แล้วก็ไปทำการแก้ไขกรอบเขานะคะ เราก็นำเขาไปวางในจุดที่เราต้องการให้เขาอยู่นะ อ่า แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะจะเป็นวิธีการเพิ่มข้อความนะคะ ให้ทุกคนไปที่ปุ่มบวกนะคะ แล้วก็เลือกที่รูป เลขาคณิตเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็มาเลือกคำว่าข้อความ มาถึงขั้นตอนของการเปลี่ยนแบบอักษร เปลี่ยนขนาดหรือเปลี่ยนสีนะคะ ก็ไปที่รูปแปรงนะคะ จากนั้นเลือกคำว่าข้อความนะ เราจะมาเปลี่ยนแบบอักษรกันนะคะ ทีนี้ขนาดมันยังเล็กอยู่เนาะ เราก็จะมาเปลี่ยนขนาดนะ ขอเป็นสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็จะไปเพิ่มเส้นขอบข้อความนะคะ ไปที่จุดสามจุดตรงนี้เนาะ แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่าเส้นขอบนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการพิมพ์ลงไป อ่ะ เรียบร้อย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม เส้นตรงเน้นข้อความข้างล่างนะคะ ไปที่ปุ่มบวกเนาะ จากนั้นเลือกที่ เส้นตรงนะคะ อ่ะ แล้วเราก็นำมาวาง ในตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วก็เลือกลักษณะของเขาให้มันเป็นลักษณะแบบที่เราต้องการนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนของการตกแต่งเนาะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สนุกนะคะ เราสามารถ เลือกที่จะตกแต่งแบบไหนก็ได้เนาะ ด้วยการที่ให้ไปที่ปุ่มบวกนะ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพนะ ที่เราได้ทำการเซฟหรือได้มาทำการบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะขออนุญาตตกแต่งเลยนะคะทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนของการตกแต่งนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สนุกนะคะ เราสามารถสร้าง เราสามารถใส่ความเป็นของตัวเองลงไปได้นะคะ ก็ไปที่ปุ่มบวกนะคะ จากนั้นก็ไปที่รูปภาพนะคะ ไปเลือกรูปภาพที่เราได้ทำการเซฟไว้แล้วเนาะ เอามาตกแต่งตามที่เราต้องการเลยนะคะ อ่ะอยากให้ทุกคนดูตรงนี้นิดนึงนะคะ จะสังเกตว่าข้างหลังในรูปเนี้ยเขาจะมีพื้นหลังอยู่ใช่ไหมคะ ให้ทุกคนเนี่ย ไปที่แปรงนะคะ เพื่อที่เราจะทำการลบพื้นหลังของเขาออกนะ อ่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการครอบเขานะคะ ให้เหลือแค่อ่าไอ้เจ้า ตัวสมุดเล่มนี้นะคะ ไปที่รูปแปรงเหมือนเดิม แล้วก็อ่าไปที่ แก้ไขกรอบขอบนะ แล้วก็จากนั้นก็มาเลือกที่ รูปที่เราต้องการที่จะให้เขาอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเลือกเป็นรูปสมุดเนาะ แล้วก็ทำการหมุน ทำการวางเขาในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับสื่อชิ้นนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถูกหวังว่าทุกคนจะมีสื่อที่น่ารักน่ารักนะคะ ไว้ใช้เอง และก็จะได้ถูกใจตัวเองด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ